เดี๋ยวไปดูกันว่าอัมพวาวันธรรมดาจะเป็นยังไงนะ
คลิปนี้นะครับเราจะหนีความวุ่นวายในเมือง ไปเที่ยวเมืองแม่กลองไหลผ่าน นั่งรถไฟจากกรุงเทพคนเดียวแบบชิลๆ แต่ไม่คิดว่าแฟนๆจะมารอต้อนรับกันขนาดนี้นะ
โอ้เยอะมาก
ไหว้พระขอพร กับความสวยงามของพระมหาเจดีย์จุฬามณี ที่ตั้งอลังการอยู่ริมคลองอัมพวา วันธรรมดาที่อัมพวา 2 วัน 1 คืน มิดไมล์ไปสมุทรสงคราม
สวัสดีครับ ตอนนี้ เราอยู่ที่สถานีวงเวียนใหญ่นะฮะฝ่ารถติดกันมาเลยฮะวันนี้ครับเราจะไปกันที่อัมพวานะฮะ ไปดูกันว่า วันธรรมดาอัมพวาจะเป็นยังไงนะ นี่ตอนนี้ได้ตั๋วมาแล้วฮะเดี๋ยวเราจะนั่งจากวงเวียนใหญ่นะฮะไปที่ มหาชัยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราต้องต่อรถไปอีกความรู้ใหม่เลยเข้าใจว่าเราจะไปที่อัมพวาคิดว่าต้องไม่ขึ้นที่หัวลำโพงใช่ไหมกลายเป็นว่าต้องมาขึ้นที่วงเวียนใหญ่มันเป็นอีกสายนึงนะฮะเดี๋ยวรอเวลารถออกครับใกล้แล้วอีกประมาณ10 นาทีครับ
ทริปนี้ครับเราก็จะนั่งรถไฟไปที่แม่กลองกันนะฮะ เราจะนั่งรถไฟไปลงที่มหาชัยกันก่อนนะ แล้วเราก็ต้องนั่งเรือข้ามฟากไปนะครับ เพื่อไปขึ้นรถไฟอีกต่อหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดมหาชัยฮะจริงๆไม่ได้นานมากเลยครับเมื่อกี้นั่งมาประมาณชั่วโมงเดียวครับในราคาแค่10 บาทนะที่แรกที่เราจะไปนะครับก็จะเป็นตลาดร่มหุบนะฮะเราจะต้องไปต่อรถไฟนะฮะเราจะต้องไปขึ้นรถไฟบ้านแหลมนะฮะไปที่แม่กลองจะไปขึ้นที่บ้านแหลมได้เราจะต้องนั่งเรือข้ามฟากไปนะเดี๋ยวเราไปที่ท่าเรือข้ามฟากกัน ถึงแล้วเดินมาไม่ไกลมากครับขึ้นเรือข้ามฟากกันนะครับคนละ3 บาทเองนะครับ ไปกันเดี๋ยวจะข้ามไปที่ฝั่งบ้านแหลมนะฮะออกทุกกี่นาทีครับ รอเรือเต็มนี้ครับ แล้วเราก็จะเดินไปที่ สถานีรถไฟบ้านแหลม เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อนนะจ๊ะ เท่าไหร่ครับ 10 บาทครับ ตอนนี้ได้ตั๋วมาแล้ว 10:10 นะฮะใช้เวลา1ชั่วโมงนะจะไปถึงแม่กลองเดี๋ยวลองเดินไปดูว่ามีอะไรขายหรือเปล่านะตรงนู้นหิวมากๆครับ สรุปว่า ยังไม่ได้กินอีกแล้วนะเพราะว่าอีกประมาณ5นาทีรถก็จะออกแล้วนะก็กลัวจะไม่ทันเดี๋ยวไปกินทีเดียวที่แม่กลองเลยดีกว่าครั้งแรกเลยนะตรงตลาดร่มหุบคือเคยดูแต่ในทีวีอะไรเงี้ยเราไม่เคยมาเลยครั้งแรกครั้งแรก พอมาสถานีนี้ครับนักท่องเที่ยวก็จะ เริ่มเยอะตรงสถานีนี้แสดงว่าน่าจะใกล้ถึงตลาดร่มหุบนะ
และนี่นะครับก็เป็นอันซีนที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ โดยเฉพาะกับชาวต่างชาตินะฮะ ใกล้มากๆ ตัวรถไฟนะครับ แทบจะติดขอบร้านเลยนะ
บ๊ายบาย
เนี่ยแล้วนักท่องเที่ยวก็มายืนรอแต่ละคนก็จะหยิบกล้องหยิบมือถือกันขึ้นมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ทักทายนะครับ
โอ้เยอะมาก
เรียกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ อยากให้มาลองสัมผัสบรรยากาศแบบนี้กันนะ
พอเราลงปุ๊บ นักท่องเที่ยวก็จะขึ้นปั๊บเลยนะฮะเหมือนสลับนี่แสดงว่าเดี๋ยว น่าจะเตรียมออกเลยนะฮะ ลงจากรถไฟมาเพื่อจะมา นี่ก็คือเดี๋ยวอีก10 นาทีก็รถก็จะออกแล้วนะ น้ำมะพร้าวนะครับมะพร้าว
ขอบคุณค่ะ
แล้วพอรถไฟออกไปนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็จะเริ่มเก็บร้านเนาะ แล้วก็จะมีที่กั้นแบบนี้เลยนะฮะ
ขบวนรถสีรับส่งผู้โดยสารไปรถลาดใหญ่เขตเมืองตลอดจนปลายทางสถานีบ้านแหลมค่ะ
แล้วเนี่ยครับคนที่โบกทักทายเราเมื่อกี้เนาะที่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้นะครับ ก็จะขึ้นมาอยู่บนรถไฟแทนนะฮะ
นี่ครับ แป๊บเดียว ก็กางวางไว้เหมือนเดิมนะ สวัสดีครับ ครับผมขอบคุณครับ พี่เขาก็เตือนนะเรื่องกระเป๋าตังค์นะครับถ้าใครมาอะไรเงี้ยก็พยายามระวังไว้เพราะว่าคนมันเยอะมากครับอาจจะมีแบบว่ามิจฉาชีพแบบแฝงตัวอะไรเงี้ยนะ ไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่านะเพราะว่า หิวมากมากนะฮะ เดี๋ยวเรา ขึ้นสองแถวไปที่อัมพวานะแต่ตอนนี้หา ท่ารถสองแถวนะ เมื่อกี้เราก็ นั่งสองแถวมาในราคา10 บาทอีกแล้วงวดนี้ก็10แล้วกันครับ10 บาทตลอดทาง นี่ฮะ วันนี้ที่เรามาเป็นวันธรรมดานะของร้านก็จะเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะระหว่างที่รอร้านเปิดเดี๋ยว เราเข้าไปที่พักของเราในคืนนี้กันนะครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตคุณลูกค้ากรอกข้อมูลให้กับทางโรงแรมหน่อยนะครับตามที่ผม mark ไว้ได้เลยครับผม
วันนี้มีร้านค้ามีไหมครับยัง
ยังมีครับมีครับเปิดในช่วงเย็นๆหน่อย
ตอนช่วงเย็นจะครับ
5-6 โมงเป็นต้นไปคุณลูกค้าสาช่วง3
โอเค
ทุ่มตลาดเดี๋ยวผมไปส่งที่ห้องพัก
ครับ ชื่อว่าส้มโอนะฮะ นี่ก็จะเป็นห้องพักของเรานะฮะมีแบบเหมือนผ้าขาวม้านะฮะให้ feel แบบ local นะมาเที่ยวชุมชนอะไรเงี้ยฮะ ห้องน่านอนมาก จะเป็นแบบ step ยกจากพื้นนะขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเนาะ แล้วก็ห้องน้ำ เป็นแบบ ม่านนะห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าน่ารักดีครับเดี๋ยวอาบน้ำล้างตัวแล้วไปดูบรรยากาศที่ริมน้ำกันนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวช่วงเย็นจะของจะขายเยอะวันนี้เพราะว่าตอนแรกก็แอบตกใจนิดนึงวันธรรมดาจะไม่มีอะไรขายเลยเหรอเดี๋ยวไปดูกันว่าอัมพวาวันธรรมดาจะเป็นยังไงนะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว ไปเดินดูว่ามีอะไรกินกันบ้างตอนนี้แดดยังไม่ลงนะแต่เริ่มหิวแล้วนะ ไปกัน
เมนูข้าวก๋วยเตี๋ยวมีนะนมสดน้ำปั่นโกโก้เป็นเมนูกาแฟร้อนเย็นมีจ้า
เฮ้ยทำไปเล่นไปเขาขายกับเราเด้อ อันนี้ไปไหนฮะ
นั่งเรือเที่ยวรอบเกาะ
อ๋อแล้วกลับประมาณกี่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ประมาณ40 นาที
40 นาทีเหรอ เท่าไหร่ครับ
50 บาท
โอเค
กี่คนครับ
คนเดียวครับ
คนเดียวจ่ายตังค์ตรงนี้ครับ50 บาท
ไปฮะระหว่างรอ ร้านเปิดนะ ไปนั่งเรือรอบเกาะกันนะครับ
เราก็จะนั่งเรือเที่ยวรอบเกาะนะฮะคนละ50 บาท เรือลำนี้ครับก็จะแล่นไปบนแม่น้ำแม่กลองนะฮะให้ได้ดูวิวสองข้างทางนะครับเราก็จะผ่านวัด เราก็จะเห็นวิถีชาวบ้านของที่นี่นะครับ
ถึงแล้วจ้ะ จะบอกว่า ถ้าจะมาลงเรือนะ เตรียมเสื้อกันฝน กับร่มมาด้วยเด้อ <laughs> ไม่คิดว่าจะเปียกช่วงนี้ดู อารมณ์เหมือนฝนสาดอะ จริงๆที่เห็นอยู่ก็ของขายกันเต็มนะครับ ไม่เหมือนกับตอนที่เรามาเมื่อตอนเย็นนะ
พอตกเย็นนะครับที่ตลาดก็จะเริ่มคึกคัก ร้านค้าก็เปิดเต็มแล้วนะครับ
เอาน้ำตาลสดนะครับ โอเคเราก็ได้ร้านนะครับเป็น ก๋วยเตี๋ยวกะลาครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงฮะ
กิมมิคของร้านนี้นะฮะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับที่ใส่ในกะลานี้เลยนะ
เดี๋ยว ต่อขนมหวานกันนะครับ
นี่จะเป็นผลไม้ค่ะ
มีแบบเป็น signature ไหมครับ
พี่จะแนะนำว่าจะเป็นสตรอเบอรี่นมสดกับวานิลลาบราวนี่ค่ะ
งั้นลองสตรอเบอรี่เลย
สตรอเบอรี่นมสดนะคะใช่
เราก็ไม่ได้กินเยอะมากนะครับเพราะว่าจะต้องเก็บท้องไปกินชาบูนะครับที่เป็นโปรโมชั่นแถมฟรีของที่พักเรานะครับ
เจริญพรนะโยมขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนเตสะคะรัง
เดี๋ยวเช้านี้ครับไปที่วัดจุฬามณีกันนะฮะ
วัดจุฬามณีนะครับ ที่นี่ก็ขึ้นชื่อขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็มีคนมากราบไหว้บูชาเยอะมากๆเลยนะฮะ
ก็ขึ้นไปไหว้ไปกราบหลวงปู่เนื่องกันก่อนนะฮะ
หลวงปู่เนื่องนะครับ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีนะครับ ที่มรณภาพไปแล้ว แต่สังขารท่านนะครับ ไม่เน่าไม่เปื่อย แล้วสังขารของหลวงปู่นะครับ ก็ถูกบรรจุไว้ในโลงแก้วบนศาลานี้นะครับ และตรงนี้นะครับก็คือพระมหาเจดีย์จุฬามณีนะครับ ที่สวยงามมากๆเลยนะ ทั้งด้านนอกแล้วก็ภายในนะครับ ที่อ่านจากข้อมูลมานะฮะ ที่นี่ใช้เวลาหลายปีนะครับ กว่าจะแล้วเสร็จแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อปลายปีที่แล้วเองนะครับ
เมื่อกี้ถามนะเขาบอกว่าเป็นแบบผ้าจากต่างประเทศนะแล้วก็ตรงขอบเขาจะเป็นเหมือนแบบเป็นกรอบรูปนะ
ไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวหา ร้านข้าวกินก่อนเมื่อกี้เจอ เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ เอาอัมพวาโน่นะฮะ ก็มาเอาเป็น signature ของที่นี่ฮะ ชื่อร้านนะฮะสมานการค้าเนาะ ที่ร้านเขาจะมีทาร์ตไข่ มีพวกครัวซองขนมปังด้วยนะ มันมีความมันๆนะฮะ อร่อยอร่อย โอ้ ไอศครีมดอกบัว คือมันจะ มะม่วงน้ำปลาหวานก็เหมือนแบบจิ้มน้ำปลาหวานกินเนี่ยอ๋อ
เราจะมีท็อปปิ้งแยกให้
ลองมะม่วงน้ำปลาหวานกันเลย
ทานนี่นะคะ
ทานนี่ครับ น่าสนใจน่าสนใจดีป่ะ มา อืม ขอเป็นมะม่วงจริงๆเลยได้ไหมเหมือนมาก
ตัวไอติมมะม่วงนะครับ มันก็จะมีรสเปรี้ยวเลยนะ แล้วพอราดด้วยท็อปปิ้งน้ำปลาหวานนะฮะ ก็อร่อยพอดีเลยนะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ขนมลืมกลืนค่ะ
อันนี้เลยเกินอ๋อ เอาลองแผ่นหนึ่งฮะ
พี่เลือกได้เลยนะคะ
อันไหนครับ อ๋อ หน้าตา นี่มีวิธีกินด้วย ให้พับงี้ อืม ไหลเข้าคอ ข้างล่างน่าจะเป็นอัญชันนะครับ
ด้านล่างไปน้ำดอกอัญชันแล้วด้วยกะทิ
อ๋อ แผ่นละ10 บาทเองนะทุกคน ลืมกลืนแต่ไม่ได้ลืมกินนะ กินหน้าร้านเลยกันลืม <laughs> ไม้ละ15เหรอครับ
ค่ะไม้ละ15
เมี่ยงคำ
นี่เลยวัยรุ่นอัมพวา ก็ยืนเคี้ยวเมี่ยงริมคลองกันไปเลยนะ
วัยรุ่นอัมพวาเดินกินเมี่ยงนะ นะครับสำหรับทริป อัมพวาในวันธรรมดานะฮะ จะบอกว่าถ้าสมมุติใครชอบความชิลๆแบบว่าแบบไม่ได้วุ่นวายมากเราก็แนะนำเป็นวันศุกร์เนาะเหมือนอย่างที่เขาบอกว่าจันทร์ถึงพฤหัสนะครับร้านจะปิดเยอะแต่ว่าวันศุกร์อ่ะก็คือไม่เท่ากับเสาร์หรืออาทิตย์นะแต่ถ้าใครชอบแบบว่านักท่องเที่ยวเยอะๆหรือว่าร้านค้าขายเปิดเต็มเนี่ยฟูๆเนี่ยน่าจะเป็นวันเสาร์นะฮะสำหรับทริปนี้ก็นั่งรถไฟมาแม่กลองนะครับก็คือตลาดร่มหุบที่เราไปก็เป็นอันซีนของแม่กลองเนาะ แล้วเราก็ได้ไปนี่ไปวัดจุฬามณีนะฮะอิ่มบุญครบเลยขอพรก่อนกลับบ้าน คลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้เที่ยวมิดไมล์ด้วยนะฮะทริปหน้าเดี๋ยวปวดเที่ยวไปที่ไหนก็ฝากรอดูกันด้วยนะครับ